สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับผมแซนวิชทูน่ามายองเนสครับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำเมนูมาม่าที่แสนอร่อยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะไปรับชมกันได้เลยตอนนี้เนี่ยผมกำลังเตรียมวัตถุดิบนะครับเพื่อเอาไปใส่ในมาม่านะครับสูตรนี้ไม่ได้ตายตัวนะครับคิดขึ้นเองสดๆเลยสามารถลองไปทำกันได้นะวัตถุดิบก็จะมีพริกสดหั่นเฉียงผักชีต้นหอมกระเทียมเจียวใส่หมูสับไข่ไก่และมะนาวนะครับอันดับแรกผมจะต้มน้ำให้เดือดนะครับจากนั้นผมก็แกะมาม่าใส่ในถ้วยนะครับผมจะเลือกถ้วยใส่ที่เกรียมๆไม่มีลายนะครับเพราะรู้สึกว่าถ้วยแบบนี้ดูหรูและก็น่ากิน พอลวกมาม่าเสร็จก็เอาจานมาปิดไว้เอาไข่หนึ่งฟองมาตอกใส่ถ้วยแบบนี้ป๊อกโพละเลยจากนั้นเอาน้ำร้อนที่เหลือเทใส่ไข่เลยแล้วหาถ้วยมาปิดเอาจริงๆไม่ต้องปิดก็ได้นะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> จากนั้นเอาเครื่องปรุงมาม่าเนี่ยเทใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็เอากระเทียมเจียวหมูสับใส่เข้าไปด้วยจากนั้นผมก็คนให้มันเข้ากันพอคนไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเหมือนมันยังไม่แซ่บก็เลยเอาพริกแห้งมาใส่แล้วก็คนต่ออีกนิดนึงแต่รู้สึกเหมือนว่าไข่ไก่มันดิบๆยังไงไม่รู้อะผมก็เลยเทใส่หม้อแล้วก็เอาไปต้มอีกทีนะครับระหว่างที่รอน้ำเดือดผมก็มาดูมาม่าที่ผมปิดฝาไว้ตะกี้แล้วผมก็เทน้ำออกให้เกือบหมดนะครับให้เหลือแบบคลุกคลิกนิดหน่อยจากนั้นผมก็กลับไปดูอันที่ผมต้มไว้เมื่อกี้มันเดือดพอดีเลยผมก็เลยยกมาเทราดลงในถ้วยมาม่าเลยนะครับเวลาราดเนี่ยผมจะราดให้มันทั่วถ้วยมาม่านะครับเพราะการทำแบบนี้มันทำให้รู้สึกเหมือนว่าเป็นอาหารที่หรูมากๆเลยนี่พอราดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลยนะแล้วผมก็เอาพริกสดหั่นเฉียงโรยหน้าตามด้วยผักชีแล้วก็ตามมาติดๆกับการบีบมะนาวใส่ชอบเปรี้ยวๆก็เลยใส่สักสามกลีบเข้าไปตบท้ายด้วยการโรยผงมาม่าที่เหลือแล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะครับหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เลยผมลองชิมแล้วนะครับอร่อยจริงวัตถุดิบแต่ละอย่างก็ใส่ตามชอบนะครับใครจะเอาเยอะเอาน้อยก็ใส่ตามที่ตัวเองชอบเลยเอาจริงๆแม่งอร่อยว่ะรอบหน้าทำอีกแน่นอนคลิปนี้ก็จะพอแค่นี้นะครับไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย